สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็พบคุณครูสมบัติอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงของวิชาสังคมศึกษานะคะ เมื่อคลิปที่แล้วคุณครูสอนเรื่องเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ แต่ชั่วโมงนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ มาฟังกันเลย พุทธศาสนสุภาษิตนะคะ เป็นข้อคิดที่สอนใจของคนที่นับถือพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธศาสนา ของเราเนี่ยจะมีพุทธ สุภาษิตที่จะศึกษาได้แก่นะคะ มีอะไรบ้างมาดูนะคะ ทะทะมาโนปิโยโหตินะคะ เอ๊ะแปลว่าอะไรเนาะเรามาดูกันนะคะ ความหมายของคำภาษาบาลีนี้ก็จะเป็นคำว่าให้ ผู้ที่ให้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนะคะ ย่อมแสดงออกมาด้วยความเมตตากรุณา ต่อผู้ที่ทำให้ผู้ที่รับเกิด ความซาบซึ้งใจนะคะ เกิดความรักต่อผู้ที่ให้เสมอนะคะ ต่อมามาดูคำภาษาบาลีอีกคำหนึ่งนะคะ โมโขกัลยานิยาสาธุนะคะ มาดูความหมายนะคะ การเปล่ง วาจาที่งาม ยังมีประโยชน์ให้สำเร็จนะคะ เมื่อเราต้องการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย เราทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย เราต้องรู้จักวิธีการพูดที่เหมาะสมนะคะ พูดให้มันไพเราะให้มันน่าฟัง เพื่อให้งานที่เราทำสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ก็เป็นภาษาบาลีคำที่ครูเสนอมานี้นะคะ